สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะ มื้อนี้วันพระ ตอนแรกบ่าวหน่องว่าจะไปหาหลวงปู่สรวงบ้านจบกครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าให้ฟังว่าเหตุผลหยังที่จั่งบ่ได้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเชื่อนะครับ ฟังให้จบแล้วทุกคนสิฮู้เข้าใจครับ ฟังให้จบนะครับ ถ้าฟังบ่จบ บ่ฮู้แน่นอน ตอนวันมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เป็นวันพระใหญ่ เหตุผลที่บ่าวหน่องบ่ได้ไปบ้านจบก หลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องคือบ่ไปบ้านจบก บ่าวหน่องก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์บ่าวหน่องจะไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมง 11 โมงแล้ว ของวันอาทิตย์วันพระ แต่บ่าวหน่องบ่ได้ไป ก่อนจะนอน คืนวันเสาร์ บ่าวหน่องบอกปู่ไว้ ถ้าบ่เกิดกับเจ้าของ คันเว้าไปอาจจะว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล แต่สำหรับบ่าวหน่อง มันเป็นเรื่องจริงครับ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง วันเสาร์ แลงวันเสาร์ บ่าวหน่องบอกปู่ไว้ว่า ปู่ วันอาทิตย์บ่าวหน่องสิไปหาปู่ ถ้าอยากให้บ่าวหน่องไปหาปู่ ให้ตื่นขึ้นมา มีอิหยังที่มันดีและสดใส บ่าวหน่องสิไปหาปู่ แต่ถ้ามันมีอิหยังเฮ็ดให้วุ่นวาย หรือบ่อยากให้บ่าวหน่องไปในมื้อนี้ ก็เฮ็ดอิหยังสักอย่าง ให้บ่าวหน่องฮู้ว่าปู่บ่ให้ไป เรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงครับ เรื่องแบบนี้มันเว้าตั๋วกันบ่ได้เด้ เรื่องแบบนี้มันเว้าตั๋วกันบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่าวหน่องบ่อยากไปหาหลวงปู่เด้ บ่าวหน่องอยากไปหาหลวงปู่แฮง แต่ว่าตื่นขึ้นมาครับ หัวบ่าวหน่องยกบ่ขึ้น หนักแฮงครับ ปวดหัวตึบๆ เลย ปวดหัวแฮง จนแบบว่าสิอยู่บ่ได้น่ะ บ่าวหน่องก็เลยพยายามพยุงเจ้าของขึ้น แล้วก็มานั่งลง ก็เลยว่า โอ้ สงสัยปู่เพิ่นบ่อยากให้ไป สงสัยปู่เพิ่นบ่อยากให้ไปหา ต้องมีอิหยังสักอย่าง พอบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยลุกขึ้นมาตู้พระ ตู้พระบ่าวหน่องล่ะ บ่าวหน่องก็เลยมาไหว้หลวงปู่ ปู่ แสดงว่าปู่บ่อยากให้บ่าวหน่องไปบ้านจบกแม่นบ่ ปู่เลยเฮ็ดให้บ่าวหน่องปวดหัว บ่าวหน่องบอกจั่งซี้ ถามเพิ่นจั่งซี้ พอบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยเอ่ยปากกับปู่ กะซั้นผมบ่ไปเด้อ ผมบ่ฝืน ผมจะบ่ฝืนเจ้าของ ถ้าฝืน ข้างหน้าบ่าวหน่องบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น บ่าวหน่องก็เลยว่า กะซั้นบ่าวหน่องบ่ไปหาปู่ พอเว้าแล้วปึ๊บ ประมาณ 9 โมงเช้า มีพี่ชายคนหนึ่ง เพิ่นโพสต์เฟซเกี่ยวกับศาล เกี่ยวกับกระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านจะบก บอกแล้วขนลุก เพิ่นมาบูรณะ เพิ่นมาบูรณะอยู่บ้านจะบก เพิ่นมาบูรณะ เพิ่นรื้อด้านข้างออกเบิดเลย เพิ่นก็ตั้งเสาขึ้นใหม่ บ่าวหน่องก็เลยคิดว่า เหตุผลนี่บ่ที่ปู่เพิ่นบ่อยากให้บ่าวหน่องไป เพราะว่าคันไปมันอาจจะวุ่นวาย บ่าวหน่องก็คิดจั่งซี้เด้ บ่าวหน่องก็เลยยกมือใส่หัว ปู่เอ้ย สมปู่บ่อยากให้ไปอีหลีเนาะ ว่าซั่น คันไปบ่าวหน่องก็อัดคลิปบ่ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงรูปให้เบิ่งว่าไอ้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด บ่าวหน่องเห็นรูปปึ๊บ บ่าวหน่องฮ้องอ๋อเลย มีหน้าล่ะ ตื่นขึ้นมาจั่งปวดหัว เพราะว่าบ่าวหน่องบอกกับปู่ไว้ว่า ถ้าข้างหน้ามีเรื่องวุ่นวาย หรือว่าเฮ็ดให้วุ่นวาย อย่าให้บ่าวหน่องได้ไป ปู่เฮ็ดอีหลีครับ มีหน้าล่ะบ่าวหน่องตื่นขึ้นมา บ่าวหน่องปวดหัวแฮง พอบ่าวหน่องฮู้ว่าเขามาบูรณะไอ้กระท่อมหลวงปู่ เชื่อบ่ครับ หายปวดหัวเลย หายปวดหัวเลย บ่าวหน่องก็เลยมานั่งอัดคลิปนี่ ตอนแรกว่าบ่าวหน่องสิมานั่งอัดคลิปตอนปวดหัว บ่าวหน่องบ่มีสมาธิเลย ปวดหัวแฮงครับ ก็เลยบ่มานั่งอัดคลิป เซาปวดหัวบ่าวหน่องก็เลยมานั่งอัดคลิป ตอนแลงบ่าวหน่องจั่งสิไปศาลแม่ฮันนี่ นี่ล่ะ เป็นหยังบ่าวหน่องจั่งเดินทาง ก่อนสิเดินทางบ่าวหน่องต้องขอปู่ก่อน บอกปู่ก่อน คันบ่าวหน่องไปตอนนี้ ฝืนไปนี่ บ่าวหน่องก็จักสิเป็นจั่งใด อันนี้เป็นความเชื่อของบ่าวหน่องครับ เบิ่งฟังบ่าวหน่องไปนำ แล้วก็เบิ่งรูปที่เพิ่นบูรณะไอ้กระท่อมหลวงปู่ไปนำ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องคิดจั่งซี้เด้ และส่วนตัวเลข ส่วนตัวเลข บ่าวหน่องก็สิเอาเลขตัวเก่า เลขธูปตัวเก่าครับผม เลขธูปตัวเก่าที่บ่าวหน่องจุดงวดว่างหั้น เลขธูป 718 เลขธูป 718 เลขเซียมซี 21 นะครับเนาะ 718 กับ 21 ลองมันครับ บ่าวหน่องตามครับ แล้วบ่าวหน่องก็มาจุดได้ตรงกันคืออยู่วัดป่าโนนหนองคู 718 เหมือนกันนะครับ 718 เหมือนกัน บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยบ่มีโอกาสได้ มื้อนี้บ่ได้มีโอกาสไปหาหลวงปู่อยู่บ้านจบก บ่าวหน่องก็เลยสิเอาเลขตัวเก่านี่ล่ะ ของปู่นี่ล่ะ 718 แล้วก็ 21 ลองพิจารณาเบิ่งครับ เพราะว่ามันตรงกับเลขต่องวดที่บ่าวหน่องให้ต่องวด บ่าวหน่องให้ไว้ 401 เอ้ย 407 417 807 817 ที่บ่าวหน่องให้ต่องวดไว้นะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งไว้ บ่แน่ครับ งวดนี้ ปู่อาจสิให้รางวัลใหญ่ก็ได้ ไอ้งวดหน้ากระท่อมคือสิแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอีกกันเทื่อนึงว่า ความคืบหน้าเพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ นี่แหละครับ เหตุผลที่บ่าวหน่องบ่ได้ไปกระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านจบก บ่าวหน่องก็เลยมาแจ้งให้ฟัง เพราะว่ามันเกิดกับตัวบ่าวหน่องเองครับ บ่ได้เกิดกับไผ เกิดเอง สัมผัสเอง ถ้าผู้ใดเกิดกับตัวเจ้าของน่ะ จั่งสิฮู้ครับ ผู้ใดมีประสบการณ์อิหยังเกี่ยวกับหลวงปู่ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย หรือผู้ใดมีไลน์บ่าวหน่อง ก็ทักไลน์มาบอกกันนำแน่ว่า ประสบการณ์ที่ได้รับจากหลวงปู่คืออิหยัง สมมุติถ้ามื้อใดบ่าวหน่องเอ่ยปากไว้ว่าจะไปหาหลวงปู่ ถ้าเฮ็ดให้ทางสดใส บ่ให้มีอุปสรรค ทางจะฉลุยเลยครับ โล่งเลย ถึงฟ้าจะมืดจะครึ้ม ฝนก็บ่ตกครับ บ่าวหน่องไปหาหลวงปู่กลับมาแล้ว บางมื้อบางรอบ ฝนตกตามหลังมาเลยก็มี จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขหลวงปู่ครับ 718 21 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 สวัสดีครับ